ดีครับพ่อพี่น้องครับผมเป็นเกษตรกรไทยใจสู้เด้อครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกมะเขือเทศเนาะครับเนาะ การปลูกมะเขือเทศกะให้พี่น้องได้เบิ่งตามหลักตามหยังนี่ครับเพิ่นเฮ็ดให้เป็นระเบียบนะครับเพิ่นใส่ฟาง อ่าควบคุมบ่ให้ต้นเพิ่นล้มเนาะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งฟางนี่ครับเพิ่นบ่ครับพี่น้อง ฟางเพิ่นเฮ็ดควบคุมไว้เนาะครับเนาะบ่ให้ต้นเพิ่นล้มหนีบไว้หมายความว่าหนีบไว้นะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เพราะว่า อ่าบ่ให้เป็นลมแล้วก็ให้เป็นระเบียบเนาะครับพี่น้องสูงสูงครับสาดไปสิยาวๆซะก่อนเนาะก่อนจะให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งไปนำกันเนาะครับพี่น้องเพิ่นสิใส่หลักนะครับเนาะประมาณอ่าสามต้นเนาะครับเราเพิ่นสิ อ่าใส่ฟางหนีบเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่หนึ่งสองสามอาจจะเป็นสี่ก็ได้เนาะครับพี่น้องสาดไปสิยาวๆเป็นดอกแหละครับพี่น้องเอ้ย เป็นหมากพร้อมนะครับเนาะอันนี้คือพันธุ์เทพทานเนาะครับเนาะ เพิ่นเอามาปลูกบ่แม่นของผมนะครับเด้อบอกไว้ก่อนเนาะครับเนาะของผมยังบ่ทันได้ใหญ่ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ของผมยังไม่โตเท่าขนาดนี้ วันนี้มาถ่ายทำมันวิดีโอของเพิ่นก่อนนะครับเนาะ ของผมต่อไปจังสิเฮ็ด วิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ศาสตร์ไปซี่ยาวๆครับพี่น้องให้สังเกตเบิ่งว่าต้นเพิ่นสิเสมอกันนะครับเนาะ ออกดอกมากเลยครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ดอกนี่บ่ให้เว้าเลยครับพี่น้องศาสตร์ให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งไปนำกันเนาะครับพี่น้อง สังเกตเนาะครับเนาะปู่ ให้ภาพมันบรรยายเนาะครับเนาะความสวยงามของเพิ่นเนาะครับพี่น้อง เบิ่งดูครับพี่น้องบ่ได้เป็นธรรมดานะครับสองสวนนะครับเด้ ข้างนี่ก็คือกันนะครับพี่น้องเอ้ยได้ล่องเพิ่นสิเฮ็ดใหญ่จักหน่อยครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ เพิ่นสิเข้าไปเก็บสบายนะครับเนาะเวลาเข้าไปทำอ่ะความสะอาดหรือทำอ่าเขาเรียกว่าเดินเข้าไปนี่สิสบายเวลาเก็บเนาะครับเนาะเก็บผลผลิตเนาะครับพี่น้อง ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งจังซี่เนาะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ร่องเพิ่นสิประมาณห่างเลยครับเป็นเม็ดพอได้ครับ หนึ่งเม็ดเนาะครับโดยประมาณเนาะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ อันผู้ใดอยากทำก็ เบิ่งได้เนาะครับเนาะ สองสามต้นเพิ่นก็หนีบอีกครั้งหนึ่งครับต้นมันใหญ่นะครับต้นใหญ่ อ่าดินก็สมบูรณ์นะครับออกหมากออกผลนะครับใกล้สิได้รับผลผลิตแล้วเนาะครับพี่น้องให้พี่น้องสังเกตเบิ่งตามนี่แหละครับพี่น้องสาดไปชี้ยาวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะเห็นบ่ครับพี่น้อง สวยงามอีหลีเลยครับพี่น้องเหมือนผมเว้านะครับ เบิ่งดูครับพี่น้องย่างไปขางนี่ครับพี่น้อง เพราะว่าเพื่อความสวยงามเพื่ออ่าเป็นระเบียบพร้อมนะครับเวลาทำมันต้องเอาใส่หลักนะครับเนาะ ตอกหลักเห็นบ่ครับหลักของมันเฮ็ดนะครับเสานะครับพี่น้องประมาณเมตรยี่สิบหรือเมตรห้าสิบครับถึงพุ่นนะครับ เป็นระเบียบสวยงามมากเลยครับพี่น้องเอ้ยสังเกตเบิ่งนะครับเนาะช่วงเช้าๆดีครับนำเอามะเขือเทศสวยๆมาฝากผมให้พี่น้องนะครับเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดอยากทำก็ทำได้เนาะครับเนาะตามรูปตามภาพนี่นะครับพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนแรกก็สิทำก็คือเตรียมดินนะเตรียมดินก็หมายความว่าปั้นดินตากแดดไว้เนาะครับเนาะวานโรยด้วยปูนขาวเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าสิขาเสื้อขันต้นเนาะครับเนาะ เพาะเมล็ดนะครับเนาะลงเมล็ดนะครับ เดือนหนึ่งเฮาก็เอามาปลูกซ้ำเลยเนาะครับพี่น้องเนาะมันก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นผลผลิตของเรานี่แหละครับพี่น้องเอ้ยก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะครับเนาะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ